อืมกับข้าวน่ากินเว้ย เออพักนี้เป็นไรกินแล้วมันกินนิดกินหน่อยอ้วนดูพุงเต็มเลยแล้วก็กดชอบไหลย้อนประจำ
ก็ไม่ให้อ้วนได้ยังไง ก็กินเสร็จอ่ะ พี่ก็นอนเลย พี่ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของพี่แล้ว ถ้าพี่ทำแบบเนี้ย พี่ก็ยิ่งจะอ้วน แล้วก็เป็นนิสัยของพี่ประจำมาแหละ
อ๋อก็คือพี่ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมในการกิน
ก็ไม่หายสักที ใช่
กินแล้วห้ามนอน
ใช่
น่าจะใช่วะ ลองดูก็ได้ โอเค อืมเปลี่ยนพฤติกรรมในการกิน โอเค เชื่อเมียก็ได้วะ เขาบอกเชื่อเมียไว้จะดี แต่มันจะลดความอ้วนได้จริงๆหรอวะ ลองดูกัน
เฮ้ย เจริญแล้วมึงอ่ะ อ้วนต่อไปเถอะ เฮ้ย ไม่ไหวไม่ไหว